ข้าพเจ้านายวิสุทธิพัฒน์สุนทรวินิต ประธานชุมชนอิสลาม รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมาก ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ส่งรถพระราชทาน เข้ามายังชุมชนอิสลามเพื่อตรวจโรคโควิด
ขอบใจพ่อหลวง ที่มาหา แม่ซอด โรงเรียนบ้านวังตะเคียนแม่หลวงขอบใจนักๆที่ฮักประชาชนประชาชนก็ฮักพ่อหลวงเหมือนกันเช่นเดียวกัน ขอให้ ปลอดภัยมีความสุขพ่อหลวงมีความสุข ประชาชนมีความสุขปลอดภัยโรค
ขอขอบคุณพระองค์ท่านที่คอยช่วยเหลือ ที่พม่ามาอยู่ในชายแดนไทยพม่าแล้วก็มาตรวจโควิดฟรี
สวัสดีครับผม นายถนอมสอนไวย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กาสา ตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวตำบลแม่กาสา ต้องขอกราบขอบพระคุณ โครงการ รถพระราชทานเคลื่อนที่ คัดกรองโควิด ที่ได้มาดำเนินการตรวจคัดกรองโควิดให้กับพี่น้อง ชาวตำบลแม่กาสาซึ่งเป็นชุมชนและเป็นหมู่บ้านที่ติดกับชายแดน เพราะว่าในขณะนี้ ชุมชนของเราก็คอยเฝ้าระวัง โรคโควิด มาโดยตลอดนะครับจนถึงปัจจุบันกราบขอบพระคุณพระองค์ท่านมาณโอกาสนี้นะครับหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าโรคโควิดนั้นจะหมดจากประเทศไทยถ้าหากพวกเราทุกคนช่วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาลีอุ่นใจ ประชาชนชาวตำบลแม่กษา มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญกับพสกนิกรชาวไทยที่ได้มา ให้ประชาชนทุกคนได้มีโอกาสได้รับพระราชทานตรวจโควิด สิบเก้า ในวันนี้
สำหรับ โอกาสนี้ก็ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ พระองค์ท่านทรง พระกรุณาพระราชทานรถ สำหรับตรวจกลุ่มผู้ต้องขังซึ่งด้อยโอกาส ขาดโอกาสทางด้านสังคม ที่จะมา คัดกรองความเสี่ยงทางด้านโควิดถือว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งครับ